ในธรรมจงบังเกิดมีแด่ญาติโยม ที่ได้มาร่วมจาริก ในการเดินทางในการจาริกธุดงค์ในครั้งนี้ โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ สาธุ เอาวางมือลงซะ ก็ขอใช้เวลาสัก ไม่นานแล้ว จริงพระอาจารย์ก็ใช้เสียง เยอะมากไม่ได้ แต่ว่าก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆอยู่ จากที่แต่ก่อนเทศแค่สิบนาทีสิบห้านาทีก็เหนื่อย แต่พอมาเดินธุดงค์เนี่ย รู้สึกว่าจะ ดีขึ้น โอ้ดีพอเดินบ้างวะ ก็เลยไม่ได้ สวดมนต์ไม่ได้อะไรกับท่านทั้งหลายมาก เพราะว่ายังไม่กล้าใช้เสียงเยอะ บางทีก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร สังขารมันเป็นโรคนี่แหละ ต่อไปมันก็จะแก่มากกว่านี้ จะเป็นมากกว่านี้ ใครที่ไม่มีโรคนี่เป็นลาภอันประเสริฐจริงๆนะ หลวงปู่หลวงตาอายุเจ็ดสิบปีแปดสิบปีมาเดินธุดงค์ได้เนี่ยโอ้ย ถือว่าสุขภาพดี แต่ว่าพวกเราก็ยังก็ยังดียังมีโอกาสอยู่ การเดินทางของพวกเราก็เป็นช่วงหนึ่งของชีวิต ในการที่เราได้ศึกษา ที่เบื้องต้นพระอาจารย์ได้พูดว่าทุกก้าวย่างมีคุณค่า ทุกเวลามีความหมาย ทุกก้าวย่างที่เราเดินมีคุณค่า เพราะว่าเราก้าวย่างด้วยการ ภาวนาด้วยการ ที่เราได้แสดงออกถึงความศรัทธา บางคนอาจจะคิดว่าโอ้เราเดินมามันก็ไม่ได้อะไร สมาธิปฏิบัติอะไรก็ยังไม่เกิดผล อันนั้นมันเป็นส่วนหนึ่ง ซึ่งมันอาจจะยังไม่ชัดเจน แต่ว่าก้าวย่างแห่งศรัทธา ที่เราได้อธิษฐานสมทาน ตั้งแต่ก้าวแรก ที่ออกจากพระธาตุศรีเวียงชัย จนเราเดินมาถึงที่นี่เนี่ย ทุกก้าวย่าง เป็นก้าวย่างแห่งความศรัทธา ถ้าเราไม่ศรัทธาเนี่ยเราคงไม่เดินมาขนาดนี้หรอก ถึงแม้เราจะเดินแบบขาดสติบ้าง เดินแบบไม่ได้พิจารณาบ้าง แต่ผมก็คิดว่า เราก็คงจะมี สติ ในบางก้าว หรือว่าอาจจะมีปัญญาในบางครั้ง ที่ได้คิดได้พิจารณาธรรม ในขณะที่เราเดินทาง และก้าวย่างที่เราเดินนั้นก็คงมีความศรัทธาอยู่ทุกก้าว โดยที่เราอาจจะแบบ ไม่ได้ไม่ได้ระลึกหรือว่า ไม่ได้ให้ความสำคัญในความรู้สึกเหมือนเราเดินมา แต่ว่าในการเดินทางนั้น เราเดินด้วยความศรัทธาที่มีต่อ พระรัตนตรัยที่มีต่อการปฏิบัติ ซึ่งผมคิดว่าทุกก้าวย่างย่อมย่อมเป็นก้าวย่างที่มีคุณค่าเพราะมีความศรัทธาอยู่ในนั้น ทุกเวลามีความหมาย เวลาจะมากจะน้อย ถ้าเราสามารถที่จะ เอาประโยชน์ได้ เอกาหังชีวิตังเสยโยปัสสโตธัมมมุตตมัง ถึงแม้ว่าจะมีเวลาอยู่แค่วันเดียว หรือว่าชั่วขณะหนึ่ง ถ้าเราได้พิจารณาธรรม แล้วก็เข้าใจ ในธรรมะคำสอนหรือว่าธรรมะธรรมชาติ จะเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เราเกิดสติเกิดปัญญา เกิดความเข้าใจในการที่จะยกระดับ จิตใจเรานี่ ให้สูงขึ้น ด้วยปัญญาด้วยความเข้าใจด้วยธรรมะ จากการที่เราได้ ละอะไรที่มันไม่ดี คือละชั่ว หรือว่าจากที่กุศลมันเกิดขึ้น มันมีความคิดดีๆเกิดขึ้นมีกุศลเกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้ก็มีคุณค่าแล้ว แล้วเราก็สามารถที่จะเอาสิ่งเหล่านี้ไปต่อยอด ให้เกิดประโยชน์ให้มันยิ่งขึ้นไป ศรัทธา ที่พวกเรามีนี้ เราจะไปต่อยอดได้อย่างไร ในการที่จะให้เกิดความเพียร ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา ที่เราจะให้มันเป็นใหญ่ ที่จะให้เป็นพละ เพราะว่าถ้าศรัทธาธรรมดานี่บางครั้งบางทีมัน มันสู้ไม่ไหว อย่างบางคนนี่มีความศรัทธาที่แบบศรัทธาในพระศาสนาศรัทธาในการบวช แต่ว่าศรัทธานั้นมันยังไม่มั่นคงศรัทธานั้นมันยังไม่มีพลังยังเป็นใหญ่ไม่พอที่จะให้บวช ก็ยังบวชไม่ได้ หรือว่าไม่ได้บวช ที่จะให้ปฏิบัติที่จะให้เห็นคุณค่าธรรมะ ก็ยังไม่ได้ ศรัทธาอยู่ แต่ว่าไม่มีความเพียร ในการที่จะนำไปสู่การปฏิบัติ ในการที่เข้าไปสู่การภาวนา ไอ้ความศรัทธานี่ มันก็ทำให้เราเกิด ความเชื่อนะ ศรัทธาคือความเชื่อ เชื่อว่าการกระทำนี้มันจะมีผล มันจะได้ผล แต่ถ้าเรายังไม่มีปัญญา คือบางคนศรัทธาอยู่ แต่ปัญญาที่มันมันถูกต้อง ปัญญาที่มันจะทำให้เกิดคุณค่า เกิดความเจริญ บางทีมัน มันยังไม่เกิดขึ้น พวกเราก็เลยต้องมาหา หาวิธี ส่วนหนึ่งก็คือรักษาศรัทธานี่ให้มันมั่นคง ให้มันอยู่ อันนี้แม้แต่ผมนะครับ ภาวะที่ผมออกธุดงค์นี่ เบื้องต้นผมก็ไม่ได้คิดว่าผมจะพาท่านทั้งหลายมาอย่างนี้หรอก ที่ผมออกธุดงค์เพราะว่าผมอยากสึก ฟังแล้วท่านจะงงไหม อยากสึกแล้วจะออกธุดงค์ คือพอออกพรรษาแล้วมันก็อยากสึก พออยู่ไปอยู่มามันก็อยากสึก ก็หาวิธี ว่าจะทำอย่างไรให้ตนเองนี่ ยังไม่สึก ไม่ใช่ว่ายังแบบ คิดว่าจะไม่สึกเลย ไม่ใช่อย่างนั้นนะ คือยังไม่สึก ก็คิดว่าเออ การที่เราไป ปริวาส การที่เราไปปฏิบัติธรรมก็ดี หรือว่า ไปเดินธุดงค์ก็ดีนี่ มันน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรานี่ เหมือนกับถ้าอยู่เฉยๆแล้วมัน วุ่นวาย มันว้าวุ่นบ่ คืออยู่เฉยๆแล้วบางทีมันคิดมาก คิดโน่น คิดนี่ คิด ยิ่งถ้ามีใครเข้ามาแบบ โน่นนี่อะไรต่างๆ ไม่ได้เฉพาะเรื่องผู้หญิงนะครับ มีเพื่อนมาชวนอย่างเงี้ย จะอยู่ไปทำไม สึกดีไหม ไปทำงานโน่นนี่ พ่อแม่ญาติ มาชวนไปทำงาน เหมือนกับจะเจริญ จะมีเงิน จะร่ำจะรวย มันเป็นอะไรที่เป็นเหตุให้เราแบบ หวั่นไหว ความศรัทธาเราก็มีอยู่ แต่เราก็ โอ้ มัน สึกดีไหม ก็เลยหาที่อยู่ให้กับมัน หาที่อยู่ให้กับจิต ก็คิดว่าการออกธุดงค์นี่แหละ จะเป็นทางออกทางหนึ่ง ผมก็ไปธุดงค์นะครับ ไปกับเพื่อนบ้าง ไปกับครูบาอาจารย์หมู่คณะ เพื่อให้ตนเองเนี่ยเหมือนกับมีอะไรทำ เพื่อรักษาศรัทธา พอเราไปเข้าปริวาส พอเราไปเดินธุดงค์ มีเพื่อน มีหมู่ มีคณะ ได้ฟังธรรมะ อะไรหลายอย่างมันทำให้เราเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนทัศนคติ จากที่เราคิดว่า เออ มันเหมือนกับศาสนานี้ เราไม่มีอะไร ไม่ได้อะไร แต่เราเริ่มได้คิดได้พิจารณา ได้ศึกษาธรรมะ ได้ฟังธรรมะจากครูบาอาจารย์ แล้วเราก็ไปปฏิบัติดู มันมีอะไรหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นแบบ ไม่คาดคิด ไม่ได้เป็นพระอริยะ ไม่ได้เป็นพระอรหันต์ แต่เรามีความศรัทธาเกิดขึ้น เปลี่ยนแปลงความคิดของตนเอง โอ้ มัน มันน่าจะดีเหรอ มันน่าจะดี ฉะนั้นการที่พวกเรามาเดินธุดงค์ก็ดี การที่มีกิจกรรมอะไรต่างๆก็ดีเนี่ย เพราะว่ามันเป็นการรักษาศรัทธาอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับ ถ้าเราคิดว่าเราอยู่วัดแล้ว เราอยู่อะไรแล้วมัน ศรัทธาเรามันจะเสื่อม จิตใจเราไม่ดี ท่านหนีได้ท่านหนีเลย คือถ้าอยู่แล้วมันอันตรายเนี่ย อันนี้ผมจำคำพระอาจารย์ท่านพูดมานะครับ ท่านได้กล่าว ท่านได้พูดว่าพุทธเจ้าตรัสว่า ถ้าอยู่แล้วมันจะอันตรายแก่พรหมจรรย์ คิดได้กลางคืนนี้กลางคืน คิดได้กลางเว้นนี้กลางเว้นแล้ววะ เป็นอย่าง มันอยู่แล้วมันสิสึก มันอยู่แล้วมันบ่ดี แต่คือว่าอยู่แล้วมันบ่คักไปโลด เอาตัวรอดไปก่อน เพื่อให้เราอยู่ได้ ถึงแม้ว่าจิตใจมันแบบ อย่างนั่นอย่างนี้อยู่ก็ให้มันอยู่ได้ ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายก็มารักษาศรัทธานะ ศรัทธา ให้มันยิ่งขึ้น ที่เรามาได้ปฏิบัติก็ดี ได้ฟังธรรมได้อะไรๆต่างๆก็ดี ที่ผมพูดบ่อยๆ พระอาจารย์ธีรวัฒน์ก็พูดว่าเราเนี่ยไม่ได้มาเพื่อให้ใครศรัทธาเป็นหลัก แต่เรามาสร้างศรัทธาให้กับตนเอง การที่คนอื่นจะศรัทธาหรือไม่ศรัทธานั้น อันนั้นเป็นเรื่องของเขา แต่ว่าที่เรามาเนี่ยที่สำคัญคือเรามาสร้างศรัทธาให้ตนเอง ให้ตนเองเนี่ยมันศรัทธายิ่งขึ้น ในการบวช ในการปฏิบัติในพระศาสนา ถ้าเรามีความศรัทธายิ่งขึ้น ความศรัทธาของเราเนี่ยนะมันจะไปต่อยอด มันจะไปต่อยอดให้คนอื่นศรัทธาด้วย ไปต่อยอดให้เกิดปัญญาด้วย ไปต่อยอดให้เกิดประโยชน์อีก ที่จะต่อไปต่อไปต่อไป ฉะนั้นที่เรามานี่ให้เราบอกตนเองว่า เราจะทำอย่างไรให้ตนเองเนี่ยมีความศรัทธายิ่งขึ้น ให้มากขึ้นกว่าเดิม อย่างที่เรามาเนี่ยบางคนศรัทธามันเริ่มอ่อนแล้วเนี่ย บางคนก็มากราบ อาจารย์ผม จะขอลานะ ที่แรกไม่เห็นว่ามีธุระอะไร พออยู่มาอยู่ไปเริ่มมีธุระ ผมมีงาน ผมที่กลับไปธุระ บางทีก็เริ่มไม่สบาย ผมบ่สบาย ผมจะไปหาหมอ ก็ไม่สบายนะครับ แต่ว่าความไม่สบายเนี่ยมันก็มีหลายระดับนะ